สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาดู ตู้ที่ เป็นแชมป์นะครับในงาน รีดเดอร์อวอร์ด นะครับปี ปี สิบเจ็ด นะครับ สองพันสิบเจ็ด นั่นคือ ตู้มาตินนะครับ ซี ดี ดี Light ตัวนี้นะครับ ผมพามาดูเฉพาะซับเบสนะครับ sxp หนึ่งหนึ่งแปด ตัวนี้จะเป็น ตัวเล็กแล้วก็มีตัว double อยู่ตัวหนึ่งก็คือ sxp สองหนึ่งแปด ตัวนี้นะครับ หน้าตาเขา ค่อนข้างจะน่ารักนะครับ แล้วก็ไม่ใหญ่โตมากนะครับ น่ารักตรงที่ ผมชอบตรงที่ขอบมน <laughs> นะครับ ตรงที่ขอบมนผมพยายามไล่นะครับ ไม่มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยหรือจะมีอยู่ผมก็ไม่รู้ ท่านมหาจะเอาเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ sxp สองหนึ่งแปด ตัวนี้นะครับ นี่คือแบบแปลนของเขานะครับ จากคู่มือของเขาเลยนะครับ แบบอันนี้คือพิมพ์เขียวเขา นะครับ อันนี้คือแบบผมมาจำลองขึ้นที่มีให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ แต่ว่าผมจำลองจำลองจากไม้อัด ยี่สิบ มิลนะครับ อาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยแต่ สรีระความกว้างความยาวความสูงเนี่ย จะ เท่าเท่าของเขาเลยนะครับ ที่แปลกตาของเขาคือมือจับนะครับ มือจับหูหิ้วด้านข้างเนี่ยเขาจะมี คู่หนึ่งนะครับ ตู้นี้จริงๆเขาเป็นตู้ Active นะครับ มี มี power ในตัวนะครับ มันเล็กกระทัดรัดนะครับ แต่มาตินเนี่ย เสียงเขาจะออกแน่นนะครับ แน่นแน่นกว่าเจบินนะครับ แน่นกว่าเจบินนะครับ ซึ่ง สามารถที่จะใช้กลางแจ้งได้เลยนะครับ มี ความนิยมมากเลยนะครับ ทางในพื้นที่บ้านเราก็คือทางตอนใต้ของเราเนี่ย ทาง แถบแถบกัมพูชานะครับ เพื่อนบ้านเรานะครับ แล้วก็ในเมืองไทยผมก็เจอเยอะนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราทำแล้วนี่ ความสวยงามคือมันมันโค้งนะครับ โค้ง ความกว้างของเขานะครับ ความลึก ความลึกก็ เจ็ดสิบเก้า นะครับ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า เซน ส่วนความสูงไม่มากนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่สูงมากนะครับ ห้าสิบสามจุดเจ็ด เซน ขออภัย ขออภัยนะครับ ห้าสิบสามจุดเจ็ด เซน กว้างด้านหน้านะครับ อ่า กว้างด้านหน้าก็ ร้อย กับแปดเซนนะครับ ร้อยแปดเซนนะครับไม่ไม่ไม่กว้างมากนะครับอ่า ก็ จะว่าไม่ไม่ใหญ่มันก็ลึกนะครับเจ็ดสิบเก้าเซนก็เกือบ อ่าแปดสิบเซนพอดีแหละนะครับก็ถือว่าลึก ก็ถือว่าเป็นตู้ที่คือ ใหญ่ใหญ่ใหญ่นะครับถึงจะไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแต่เขาก็ลึกนะครับ เขาถึงให้เสียงที่หนักแน่นนะครับหนักแน่นกว่าเจบินนะครับ แต่ว่าเอ่อ อันนี้เป็นความคิดของผมนะครับว่ามันน่าจะหนักแน่นกว่าเจบินนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมเห็น ถ้าเป็นกลางแจ้งนะ มาตินจะ คนคนนิยมเอามาใช้มากกว่า นะครับส่วนเจบินเนี่ย ส่วนมากจะนิยมใช้อยู่ในอาคารในร่ม นะครับ อาจจะเป็นด้วยสรีระของเขาก็ได้นะครับเพราะว่ามาตินเนี่ยพอร์ตลมเขาเยอะและก็ลึกนะครับ พอร์ตลมเยอะลึกนะครับ แล้วก็ไม่เทอะทะนะครับ ก็นำมาคุยกันนะครับสำหรับตู้นี้นะครับเป็นตู้รางวัลนะครับ รีดเดอร์อวอร์ด นะน่าจะเป็น สุดยอดอีกตู้หนึ่ง นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ